ทำไมมันไม่แสดงข้อความ ตอนที่เราบันทึกเสร็จ ก็เนื่องจากว่านะครับ ตรงนี้นี่เอง ผมใส่ผิดที่ เดี๋ยวผมขอก๊อปตัวนี้ไปก่อนนะคัดไปเลยนะครับ มาวางไว้ที่ ด้านบนฟอร์มตรงนี้ วางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะแสดง error นะครับ error นะครับ ในกรณีที่เราไม่ใส่ นะครับ ไม่ใส่ค่าให้มันนะครับ มันก็จะแสดง error นะครับ ซึ่งตัวที่มันจะแสดง alert ว่าเราบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ มันต้องมานะครับ เพิ่มไว้ใน index นะครับ แต่ว่านะครับ ผมใส่คำสั่งผิดเมื่อกี้นะครับ ก็ใส่ตรงนี้ไหมครับเงื่อนไข end if อันนี้ตั้งชื่อตัวแปรขึ้นมานิดนึง message นะครับ session get เพราะว่าเราส่งเป็นwith session มานะครับ ก็ตรงนี้เป็น success นะครับ ก็เช็คก่อนว่านะมีข้อความนี้ส่งเข้ามาหรือเปล่านะครับ จากนั้นก็ ระบุ div ระบุ class เป็น alert นะครับ alert แถบสีเขียวนะครับ ก็ ระบุแท็ก p ไปนิดนึง message message โอเคนะครับทีนี้ลองมาเพิ่มข้อมูลใหม่ดูครับ Create ตึ๊บนะครับเราลองไม่ได้ใส่ข้อความเข้าไปในช่องดูแล้วกด submit นะครับ ก็จะมีข้อความแจ้งเตือนขึ้นแบบนี้นะครับ นี้ตรงนี้เดี๋ยวใส่ alert นิดนึง alert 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 create เดี๋ยวก๊อปตัวนี้ไปเลย save นะครับ refresh หนึ่งครั้ง submit alert alert ไม่แสดง alert alert div class Alert พิมพ์ถูกไหม alert โอเค เดี๋ยวค่อยปรับเนาะนะครับ นะครับ พอดีตัว format ผมไม่ทำงาน โอเค จากนั้นนะครับ ในหน้า index ตรงนี้นะครับ เปิดไฟล์ index ขึ้นมานะครับ ไฟล์ index ตรงนี้นะครับ พอเราบันทึกข้อมูลขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับ เราบันทึกแป๊บนึงนะครับ บันทึก submit ปุ๊บมันก็จะเห็นว่านะครับ มีข้อความนะครับ บันทึกข้อมูลเรียบร้อยนะครับ เอ๊ะ alert ไม่ทำงาน alert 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 success success โอ้ TOS โอเค เอาใหม่ เราบันทึกดูอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับ ในหน้า index เนี้ยเราต้องการที่จะแสดงนะครับ ข้อมูลที่เราบันทึกไว้เนี่ยนะครับ จะดึงขึ้นมาโชว์นะครับ ก็ให้เราไปที่ member controller นะครับ member controller นะครับ ไปที่ index นะครับ ฟังก์ชัน index ตรงนี้นะครับ index ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการนะครับ เรียกใช้ตัว member นะครับของโมเดลนะครับ สร้างตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัว member last นะครับ แล้วก็มีการสร้าง pagination ด้วยนะครับ สัก10นะครับ ในกรณีที่ว่ามีข้อมูลมากกว่า 10 นะ ตัว Laravel มันก็จะสร้างตัว pagination ให้เรานะครับ ตรงนี้ก็ส่งตัวแปรเข้าไปนะครับ ผ่าน compact นะครับ member s แล้วก็มีนะครับต่อด้วย With ส่งตัวไป i ไปนิดนึง request ประมาณนี้นะครับ นะครับ